สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาหนุนใจพวกเราว่าทำอย่างไรนะเมื่อเราขาดความอดทน พี่น้องเคยมีประสบการณ์ไหมครับ ที่รู้สึกเป็นคนที่เบื่อง่ายๆ หรือบางครั้งก็ถูกแรงกดดันเข้ามาทำให้เกิดความหงุดหงิดรำคาญฉุนเฉียว โมโหนะฮะจนขาดความอดทน คือนานๆเป็นทีก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยมันไม่ดีกับเรานะครับ เพราะว่าเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่เกิดความเครียด มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุข เพราะว่าทางการแพทย์นะครับพิสูจน์ว่าความเครียดความโกรธเนี่ยแค่2นาที ร่างกายของเราจะผลิตสารพิษมากมายขึ้นมา และต้องใช้เวลาถึง 6 ชั่วโมงนะครับ ร่างกายถึงจะกำจัดสารพิษเหล่านั้นไปได้ ดังนั้นความเครียด ความโกรธ การโมโหเนี่ยมันจะหลั่งสารพิษในร่างกายของเรานะครับ 2 นาที แต่ว่ามันจะทำงานนะครับ แล้วก็ใช้เวลาล้างไปทั้งหมดนะครับ 6 ชั่วโมงอ่ะโอ้บางครั้งถ้าหากว่าบางคนเจอทั้งวันเนี่ยนะ มันก็จะเครียดทั้งคืน เครียดทั้งวัน ก็จะไม่มีความสุขไปเลยนะ ผมจึงบอกว่าคนที่โมโหง่าย ขี้รำคาญง่าย ขี้เบื่อง่าย หรือว่าเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะครับ ต้องปรับตัวใหม่ละ เพราะว่าผลร้ายมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย เพราะว่าบางครั้งเราอยู่กับคนบางคนเนี่ย คนที่ทำผิด คนที่ทำไม่ถูกนั่นนะฮะ หรือคนที่น่ารำคาญ คนที่น่าเบื่อนั่นน่ะ เขาก็ไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือเป็นธรรมชาติของเขา หรือบางคนนี่ DNA ไม่ตรงกับเราเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำอะไรมันรู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดไปซะหมด เราก็จึงต้องแก้ที่เราไม่ได้แก้ที่เขา เพราะว่าถ้าเราไปแก้ที่เขานะครับ เราแก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นแบบเนี้ย และเราอาจจะออกจากคนนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปเจออีกคนหนึ่ง มันมีอยู่ทุกที่ มันมีอยู่ทุกที่ทำงาน ทุกโรงเรียน หรือทุกครอบครัวก็จะมีคนแบบเพศนี้นะครับ วันนี้ก็จะแนะนำนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อเรารู้สึกขาดความอดทน แล้วก็เราจะต้องเผชิญกับคนเหล่านี้นะครับ เอาละ ถ้าจะแนะนำสิ่งแรกก็คือว่าเมื่อต้องเจอหรือพบกับสถานการณ์ใดๆนะฮะที่ทำให้เราต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ ขอแนะนำนะครับให้หายใจลึกๆและมีสติ การหายใจเข้าหายใจออกอย่างช้าๆ จะทำให้ใจเราสงบและมีความคิดที่รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะลองฝึกดูนะครับ เพราะหลายๆ ครั้งเราอาจจะต้องเจอกับคำพูดคนบางคนต่อหน้าเราที่ทำให้เรารู้สึกเกิดอารมณ์ หรือว่าการกระทำคนบางคนเนี่ยมันบิ้วอารมณ์เรานะครับ ใจเย็นๆนะครับ ฝึกนะครับ หายใจเข้า หายใจออกอย่างช้าๆนะและมันจะสงบลง และพยายามนะครับ ไม่ พูดวิพากษ์วิจารณ์ตอบโต้ถ้าหากว่าเราตอบโต้เราก็อยู่ในหมวดหรือประเภทคนแบบเขาอะนิ่งๆไปนะครับใจเย็นๆอีกทางหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราต้องเผชิญกับคนที่ไม่น่ารักที่กระทบจะทำให้เราต้องมีความหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์เราจะฉุนเฉียวขึ้นได้นะครับผมขอเสนอก็คือการหลีกออกจากสถานการณ์นั้นหาวิธีหาเทคนิคนะครับที่จะหลีกเลี่ยงออกไปจากเหตุการณ์นั้นๆอันนี้ก็จะช่วยเราได้เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่หลีกไม่เลี่ยงออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ระเบิดออกมาได้เพราะว่าบางคนเนี่ยมีความอดทนต่ำ ผมจึงบอกว่าเราต้องออกมาเลยเพื่อจะได้ไม่หลุดไม่พลาดที่จะทำอะไรเข้าไปเนี่ยออกจากสถานการณ์นั้นๆแล้วก็การที่3นะครับขอให้เราถามตัวเอง ว่าถ้าหากว่าเราจะต้องตอบโต้หรือว่าพูดอะไรไปเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรพี่น้องรู้ไหมครับว่าการที่เราตอบโต้คนโง่หรือว่าตอบโต้คนที่ไม่ฉลาดตอบโต้อันธพาลเนี่ยเรามีแต่เสียกับเสียนะครับเพราะว่าเราสู้เถียงเขาไม่ไหวหรอกหรือว่าเราแถตามไม่ทันเขาเขาบอกว่าคนโง่เนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองฉลาดเราก็จะกลายเป็นคนโง่เลยนะครับถ้าหากว่าเราไปตอบโต้คนโง่ก็ขอให้เราคิดถึงผลที่ตามมาถ้าหากว่าเราต้องไป ตอบโต้หรือว่าไปถกเถียงหมกมุ่นกับคนที่ทำให้เราต้องอารมณ์เสียหรือว่าทำให้เราหงุดหงิดนะครับ ทางที่4นะครับขอให้เราได้เปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับการเปลี่ยนมุมมองนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องเวลาผู้สอนเนี่ยต้องพบกับคนที่พูดแล้วกดดันหรือว่าพูดเต็มไปด้วยการเอาแต่ใจหรือว่าพูดที่เห็นแก่ตัวหรือ มีการกระทำนะครับที่ไม่คิดถึงความรู้สึกคนอื่นหรือบางคนเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากแต่เขาไม่รู้ตัวนะครับเราก็จะมองมุมมองใหม่คือพูดง่ายๆอยู่กับคนที่ไม่น่ารักนะคือผู้สอนจะคิดเลยเสมอเลยนะครับว่าเขาเป็นคนน่าสงสารแล้วก็เป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตไม่ค่อยดีนะครับ เช่นเขาอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบากนะครับจนเติบโตมาต้องมีนิสัยแบบนี้หรือจะคิดว่าเขาต้องมีอุบัติเหตุในชีวิตบางเรื่องนะครับที่ฟอร์มเขาเป็นแบบนี้หรือบางเขาอาจจะต้องอยู่กับคนบางประเภทเช่นอยู่กับน้าอยู่กับญาติอยู่กับผู้ปกครองที่กดดันที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ฟอร์มนิสัยเขาเป็นแบบนี้ดังนั้นต้นทุนชีวิตเขาอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้มองเป็นคนที่น่าสงสารนะพี่น้องคิดดูนะครับว่าถ้าหากว่าเขาเนี่ยเจอเราที่มีความเมตตานะเรายังรำคาญแต่ถ้าไปเจออันธพาลเจอคนนิสัยไม่ดีนะฮะเขาจะเจอการตอบโต้ที่รุนแรงมากก็ขอให้คิดถึงมุมมองใหม่ว่าให้เป็นการสงสารเขาและคิดมุมใหม่นะครับดีแล้วที่เป็นเขาถ้าคนนั้นเป็นเรานะครับเป็นท่านเองที่ต้องมา มีนิสัยแบบนี้ลองคิดดูว่าท่านจะชอบไหมครับดีแล้วที่เป็นเขาที่ไม่ใช่เราเนี่ยการเปลี่ยนมุมมองก็สำคัญนะครับแล้วก็วิธีที่5อันนี้ก็สำคัญมากก็คือเราต้องทำกิจกรรมอะไรที่ลดความเครียดความกดดันนั้นลงไป เราก็ต้องปกป้องตัวเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นคริสเตียนนะอาจารย์ก็จะคงจะอธิษฐานนะครับขอนำพฤติกรรมคนเหล่านี้นะไปที่กางเขนแล้วก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ <laughs> ช่วยประทานกำลังที่ข้าพระองค์จะมีกำลังเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้กับเราไงให้เรามีกำลังมีความอดทนเปลี่ยนกิจกรรมใหม่นะครับอาจจะไปนั่งอธิษฐานหรือไปร้องเพลงนมัสการหรืออาจจะเปลี่ยนกิจกรรมนะครับเช่นอาจจะไปฟังเพลงหรือไปดูทีวีที่ให้กำลังใจ คือต้องเปลี่ยนกิจกรรมหรือเปลี่ยนสถานที่ไปเลยก็อันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเรายังทำกิจกรรมนั้นๆนะครับอย่างคนบางคนทำงานมันเครียดมันไม่สำเร็จยังแบบพยายามมุ่งทำต่อไปจนอ่อนแรงอ่อนใจพักผ่อนไม่พอสุขภาพก็ไม่ดีต้องเปลี่ยนนะครับไปพักผ่อนบ้างนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ขอให้เราที่จะรู้จากตัวเองเลยว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนสถานที่ละ เปลี่ยนไม่พอนะครับเปลี่ยนกิจกรรมด้วยนะกิจกรรมที่เราชอบก็มีมากมายนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะลืมมองข้ามไปได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะหมกมุ่นกับคนที่ไม่น่ารักทำสิ่งที่ไม่ดีให้กับเราตลอดไปอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกกับเรานะแล้วก็วิธีที่6นะครับอยากจะฝึกให้คิดบวกเพราะว่าการคิดบวกนั้นดีการคิดบวกอาจารย์ก็คิดเสมอนะครับว่าบางครั้งถ้าคนที่ไม่น่ารักทำไม่ดีเราต้องคิดว่าเขากำลังเป็นครูของเราเป็นการสอนเราว่าดีแล้วคราวหน้าอย่าทำแบบคนนี้นะ <laughs> หรือก็เป็นการคิดบวกสอนเรานะครับว่าดีนะคนคนนี้มาฝึกความอดกลั้นความอดทนความเมตตาความรักของเรามากเลยนะครับ แต่ว่าก็มี นะฮะก็มาสู่ข้อที่7ก็คือว่าบางครั้งเราต้องหาที่ระบาย ผู้สอนก็มีที่ระบายมีบางคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่จะระบายความในใจได้นะครับเพราะว่าเราทุกคนก็ต้องมีหาสักคนหนึ่งนะครับถ้าหาไม่ได้เนี่ยระบายกับพระเจ้าดีที่สุดนะครับเหมือนกษัตริย์ดาวิด ดาวิดนี่โดนซาอูลไล่ฆ่านะโดนลูกชายคิดกบฏดาวิดก็ระบายความในใจกับพระเจ้านะครับ หาทางระบายแต่ถ้ามีมนุษย์ก็ระบายกับคนที่เข้าใจและรักเรานะครับอย่าไประบายกับใครก็ได้เพราะบางคนเนี่ยมองเราไม่ดีหรือบางคนปากไม่ดีเนี่ยชอบนินทานะครับก็จะเอาเราไป ระบายแล้วไปเล่ากับผู้อื่นเราก็กลายเป็นตัวตลกไปเลยนะนี่คือเวลาเราพบกับคนที่ไม่น่ารักกดดันเราหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ขาดความอดทนเอาละต่อไปนะครับก็จะมาพูดว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะฝึกอย่างไรคือความอดทนนี้ต้องฝึกนะครับไม่ใช่แม้ว่าจะเกิดขึ้นทันทีการฝึกนี้ก็เริ่มต้นจากชีวิตประจำวันก่อนเราต้องมีการฝึกฝนมีการที่จะเตรียมตัวนะอยากจะหนุนใจนะครับว่าการเตรียมตัวที่จะมีชีวิตในการอดทนนั้นนะครับ สิ่งแรกก็คือเราต้องพักผ่อนให้พอพี่น้องสังเกตนะครับเมื่อเราพักผ่อนน้อยความอดทนเราจะต่ำเพราะว่าเราคนนอนน้อยนะครับก็จะหงุดหงิดคนนอนน้อยเนี่ยมันจะมีความหงุดหงิดเป็นทุนอยู่แล้วเพราะมันนอนไม่พอความอดทนจะต่ำนั้นนอนให้พอนะและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือกินให้พอบางคนเนี่ยโมโหหิวไงโมโหอยู่แล้วหิวอยู่แล้วมาเจอคนบิ้วคนเร้าอารมณ์นะครับก็จะทำให้เขายิ่งโมโหมากขึ้นไปอีกนะครับเคยได้ยินคำว่าโมโหหิวไหมครับ เลยทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทตามมาหรือว่าเกิดสิ่งที่ไม่ควรพูดก็พูดไปนะครับแล้วก็ประการที่3นะครับเราต้องหาแรงบันดาลใจนะหาแรงบันดาลใจหมายความว่าเราต้องฝึกที่จะอ่านหนังสือหรือพูดคุยกับผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เนี่ยเพื่อเราจะได้มีประสบการณ์บางครั้ง ผู้สอนเองเนี่ยผ่านเหตุการณ์หลายอย่างไปได้เพราะว่าอ่านหนังสือและจำได้หรือว่าคุยกับผู้มีประสบการณ์มากๆได้ยินเรื่องเล่า คำพยานจากพวกเขานะครับว่าเคยเจอประสบการณ์อะไรมาแล้วผ่านมาอย่างไรเราก็ได้เรียนแบบนี่คือแรงบันดาลใจเพราะบางคนนี่ไม่ชอบอ่านหนังสือหรือว่าไม่ค่อยฟังผู้อื่น ไม่ได้คุยเลยไม่มีแรงบันดาลใจหรือไม่มีแม่แบบไม่มีตัวอย่าง การที่เรามาฟังเนี่ยฟัง Spotify ฟัง YouTube นะครับเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาสมัยใหม่ ทำให้พัฒนาจิตใจพัฒนาจิตวิญญาณก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจนะครับและเราจะมีความอดทนได้นะครับเราก็ต้องเป็นคนที่มีสมาธิด้วยนะครับฝึกสมาธิ สำหรับคริสเตียนเนี่ยเขาใช้คำว่า meditate meditate หมายความว่าให้เราจดจ่อภาวนาสักอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นสังคมคริสเตียนนะครับก็จะมีการนมัสการก็จดจ่อที่บทเพลงไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับจดจ่อที่บทเพลงร้องเพลงและเข้าใจความหมายของเพลงที่นมัสการหรือ meditate คือภาวนาพระคำพระเจ้าคือการอ่านพระคัมภีร์นะครับก็พระวจนะพระเจ้าเช่นพระธรรมสดุดีเนี่ยจะช่วยเรื่องความอดทนได้พระธรรมสุภาษิตจะช่วยเรื่องการดำเนินชีวิตกับมนุษย์ด้วยกันได้การภาวนาพระคำนะการที่เราจดจ่อ หรือการอธิษฐานนะครับ การที่เรานั่งอธิษฐานจดจ่อที่พระเจ้านะครับ และสุดท้ายสิ่งนี้ขาดไม่ได้สำหรับชีวิตคริสเตียนนะครับ ก็คือการแสวงหาพระเจ้า และการอ่านพระวจนะ เพราะพระคำพระเจ้าเนี่ยจะบำรุงจิตใจของเรา จะทำให้เราเติบโตขึ้น เพราะพระเยซูบอกว่ามนุษย์จะบำรุงด้วยอาหารอย่างเดียวไม่ได้ แกก็ต้องบำรุงด้วยพระวจนะของพระเจ้า ก็จะทำให้เจริญเติบโตขึ้น อันนี้ก็เป็นการสอนเรานะครับว่าทำอย่างไรที่จะผ่านการทดสอบเรื่องความอดทนไปได้ ก็ได้กล่าวไปแล้ว วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ